สงครามการค้าระหว่างยักษ์ใหญ่เริ่มสู้เสร็จแล้ว หรือยังวันนี้ 20 ตุลาคม ตลาดหุ้นเอเชียเปิดตัวด้วยสีเขียว หลังมีสัญญาณบอกว่าความขัดแย้งทางการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐอาจเริ่มลดลงแต่ความจริงแล้ว นักลงทุนกำลังจับตาข้อมูลเศรษฐกิจสำคัญจากจีนอย่างใกล้ชิด รวมถึงผล GDP ที่จะประกาศในวันนี้ ซึ่งอาจเป็นตัวบ่งชี้ถึงสุขภาพเศรษฐกิจโลกในยามนี้ และนี่คือสิ่งที่คุณควรรู้ ตลาดหุ้นญี่ปุ่น นิกเคอิเปิดตัวที่ 48,332.71 จุด พุ่งสูงขึ้น 750.56 จุด หรือ 1.57% ตลาดหุ้นฮ่องกง แฮงเซ็ง เปิดที่ 25,884.46 จุด เพิ่มขึ้น 637.36 จุด หรือ 2.52%ตลาดหุ้นจีน ช่างไห่ คอมโพสิต เปิดที่ 3,865.55 จุด เติบโตขึ้น 25.79 จุด หรือ 0.67%ตลาดหุ้นเกาหลีใต้ KOSPI ปรับตัวขึ้น 0.36%ในขณะที่ตลาดหุ้นออสเตรเลีย S&P ASX 200 ปรับตัวลงเล็กน้อย 0.1%ทำไมตลาดหุ้นเอเชียจึงเปิดบวก ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มอบสัญญาณว่าการขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากจีนอย่างหนัก ซึ่งเขาเคยเตือนว่าจะทำอาจไม่ใช่นโยบายที่ยั่งยืนนี่เป็นสัญญาณดีสำหรับนักลงทุนที่กังวลกับสงครามการค้านอกจากนี้รัฐมนตรีกระทรวงการคลังสหรัฐกำลังเจรจากับรัฐ องค์นายกรัฐมนตรีจีนในสัปดาห์นี้เพื่อหาทางออกจากความขัดแย้งทางการค้าแต่คุณคิดว่า การเจรจานี้จะประสบความสำเร็จหรือไม่จีนกำลังเผยแพร่ข้อมูลเศรษฐกิจสำคัญในวันนี้รวมถึง GDP ไตรมาส 3 2568 การผลิตภาคอุตสาหกรรม ยอดค้าปลีกการลงทุนในสินทรัพย์ และอัตราว่างงานนักวิเคราะห์คาดว่า GDP จีน จะเติบโตเพียง 4.8%ในไตรมาสนี้ชะลอลงจากไตรมาสก่อนที่เติบโต 5.2%นี่อาจเป็นสัญญาณว่าเศรษฐกิจโลกกำลังชะลอตัวและคุณควรติดตามข้อมูลเหล่านี้อย่างใกล้ชิด ธนาคารกลางจีน PBOC ตัดสินใจคงอัตราดอกเบี้ย LPR ประเภท1 ปีเอาไว้ที่ 3.0%และ LPR ประเภท 5 ปีเอาไว้ที่ 3.5%ซึ่งตรงกับคาดการณ์ของตลาด อัตราดอกเบี้ย LPR เป็นตัวบ่งชี้สำคัญสำหรับอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ในจีน ทั้งเงินกู้ระยะสั้น และระยะยาวคุณคิดว่านโยบายการเงินของจีน จะส่งผลต่อเศรษฐกิจโลกอย่างไร อย่าลืมติดตามข่าวสารเพิ่มเติมเกี่ยวกับตลาดหุ้น และเศรษฐกิจคลิกเข้ามาอ่านข่าวเพิ่มเติมเกี่ยวกับตลาดหุ้นเอเชีย ดาวโจนส์ กลไกการลงทุน และอย่าลืมติดตามเราได้ที่เว็บไซต์ https://www.thebangkokinsight.com/facebook https://www.facebook.ok.com/thebangkokinsight x https://twitter.com/bangkokinsight Instagram https://www.instagram.com/thebangkokinsight/ YouTube https://www.youtube.com/channel/ucbffmcvocgh 5ntwcc2yxg คุณคิดว่าเศรษฐกิจโลกจะไปไหน ในอนาคต ช่วยแบ่งปันความคิดเห็นของคุณกับเราในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้